เขาจับเขาจี
ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้ม
ค่ะ
มี ดวงตาที่มีความสุข
มีท่านที่นั่งไม่ยิ้มเลยค่ะ
ไม่ค่ะปกติไม่ค่อยได้ดูคอนเสิร์ต
ตั้งแต่เป็นสาว ไม่ได้ยินเสียงค่ะ พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวน เสียบหัว เสียบลงเสียบลงตั้ง5-6 ที อ้าวตื่นมาทำอะไรกันล่ะคะ เป็นยังไงคะผู้ว่า
เสียดายจังค่ะ
เสียดายมันต้องเสียดายมาก
อยากให้เล่นต่ออีก 1 ชั่วโมง
ๆ แม่ โธ่ อยากฟังผู้ว่าด้วยอะค่ะ มันรู้สึกยังไงคะ เขาจับเขาจี
อันนั้นไม่ค่อยเสียดายอ่ะเสียดายที่จะต้อง จบคอนเสิร์ตอะค่ะ